ร้องไห้กันระงม เบิร์ดเผยถึงแตงโมจากไปครบ 3 ปี ตลอดเวลาที่ไม่มีโมผมไม่เคยมีความสุขเลยในชีวิต เอ ศุภชัยศรีวิจิตรนักปั้นและผู้จัดละครชื่อดัง ได้จัดงานรำลึกถึงแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นางเอกผู้ล่วงลับ เนื่องในวันครบรอบจากไป 3 ปีที่บ้านของตนเอง รวมคนที่รักแตงโม และผู้ใหญ่ที่แตงโมเคารพไว้ในงานนี้ หลังแตงโมพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต เมื่อในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตก็ยังคลุมเครืออยู่ในทุกวันนี้ โดยครั้งนี้เบิร์ดเทคนิคแฟนของแตงโม ซึ่งปกติก็จะเก็บตัวอยู่เงียบๆ ได้มาร่วมงานรำลึกถึงแฟนสาว เบิร์ดได้ขึ้นกล่าวคำอาลัยถึงแตงโมทั้งน้ำตาต่อหน้ารูปภาพ ทำให้สะเทือนใจอยู่ไม่น้อย โดยเบิร์ดได้กล่าวว่า ขณะฟังพวกพี่ๆ ผมยังน้ำตาคลอเลยครับ ตลอดเวลาที่ไม่มีโม ผมแม่งไม่มีความสุขเลยในชีวิต พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นเลยทีเดียวค่ะ แต่ผมก็ต้องพยายามใช้ชีวิตต่อไป คือใครไม่เป็นผมไม่มีใครรู้ ความรักที่ผมมีให้โมนั้นมันยิ่งใหญ่มากๆครับ ผมไม่มีอะไรจะบอก แค่อยากจะบอกว่า ผมคิดถึงเขาตลอดเวลาและยังรักเขาอยู่ ซึ่งคำพูดของเบิร์ดทำให้คนในงานนั้นต่างร้องไห้ตามไปด้วย เราลองไปรับชมกันค่ะ
ครับ ผมไม่มีอะไรจะบอกก็แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
อย่าเรียกว่าพิธีรำลึกเลยเรียกว่าวันที่เรารำลึกถึงคนที่เรารักกันละกันนะคะวันนี้โบนะคะสุรัตนาวีสุนทรเดี๋ยวโบขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการละกันแล้วโบก็มีน้องชายอีกคนนึงนะคะ ที่จะมาอยู่
แต่จริงๆตอนแรกพี่ซูซี่อยากให้เป็นธีมชมพูแล้วก็บอกว่าน้องๆอาจจะหาเสื้อผ้ากันยากก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวกระทันหันนี่เดี๋ยวโทษคนชื่อซูซี่เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นโอเคครับไม่เป็นไรก็รู้สึกว่าเป็นชุดที่เหมาะกับพิธีกรที่ควรจะรู้จักในวงการบันเทิงก็คือนิดาพัชรวีรพงศ์นะครับผม
จ้ะ
พี่แตงโมเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2527 ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ไปบนสวรรค์เรียบร้อย
ถ้ายังอยู่ก็จะ 40นะคะ
ยังอยู่ ครับเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครของเรา แม้อันนี้ประวัติอันนี้มีส่วนสูงด้วยนะครับอ่านดีไหมครับเนี่ยส่วนสูง 101.68 168 เซนติเมตรนะครับ
อาจจะหลอกนิดหนึ่งอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ
อาจจะสูงเกินนั้นผมว่าใช่ไหมครับพี่โมน่าสูงเกินนั้นนะฮะอาชีพเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งนักแสดงนะครับนางแบบนักร้องพิธีกร นักแข่งรถเขาเขียนผิดหรือเปล่าครับนักแข่งรถด้วยนะฮะ
แข่งเก่งนะคะแข่งเก่งนะคะ
แข่งรถด้วย โอ้โห นับต่อไม่หมดครับผม
ค่ะ
เยอะจริงๆเยอะมากๆ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงแน่นอนเลยนะคะใครพูดถึงแตงโมแล้วก็
เบอร์ครับผมโอเชิญเลยครับ
มีผลงานตลอดมีเรื่องราวมีข่าวอัปเดตมีคอนเทนต์ให้เราติดตามเสมอนะคะแตงโมก็จะเป็นคน
พระวจนะคำของพระองค์ผ่านพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3นะคะ มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบและวาระพูด มีวาระรักและวาระเกลียด มีวาระสงครามและวาระสันติ
ชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นผู้ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มี ใคร คนใดหรืออำนาจใด มา ทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้หรือใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง อันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า จะวันนี้ หรือวันใดแม้ความกันดารอันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระ
พระเจ้ากำหนดเอาไว้ และพระเจ้าก็กำหนดให้โม ได้มีชีวิตได้เป็นที่รักได้รู้จักกับเราทุกคน เราได้เห็นถึงความน่ารักของแตงโมเราได้สัมผัสถึงรอยยิ้มถึงความสุขอยากให้จำเวลาเหล่านั้นนะคะความรักของเขาที่มีต่อพวกเรานะคะ วันนี้มีแต่พี่น้องที่รักเขาทุกคนและโบก็เชื่อว่าพระเจ้า รักพี่น้องของเขาทุกคนเช่นเดียวกัน จนให้เราได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ ให้กับทุกคนนะคะเราจะร้องอีกเพลงหนึ่งก่อนที่อาจารย์ธงชัยจะมาแบ่งปันให้เรานะคะ ในเวลาของพระคริสต์
ในเวลา ทรงลิขิตชีวิตของข้าตามน้ำพระทัย ขอโปรดให้ข้าเรียนรู้ว่า ตราบที่ข้าเดินในมันคา ดวงชีวาอยู่ในเวลา ของพระองค์ ในเวลา ของพระเจ้า ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย ทรงเฝ้าดูชีวิตให้อยู่ในน้ำพระทัย โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์ โอ้พระเจ้าข้าขอมอบใจ มอบถวายชีวิตทั้งกาย เพื่อจะได้อยู่ในเวลา ของพระองค์
ไม่ใช่แค่นางฟ้านะแล้วก็เราก็เลยออกมาเล่มหนึ่งที่ผมเคยรู้แตงโมแต่ว่าเนื่องจากสปอนเซอร์ก็บอกว่าแตงโมจากไปแล้วรูปคนยังมีชีวิตอยู่ก็เลยใส่รูปผมลงไปขออภัยด้วยแต่นี่คือคำกล่าวในวันนั้นที่กล่าวในงานของวันนี้ วันนี้ผมก็หยิบหนังสือพวกนี้เท่าที่เหลืออยู่พอจะมีอยู่เอามาจำนวนหนึ่งมี3เล่มนี้แต่ถ้าสักครู่ตอนเลิกแล้ว ใครหยิบเล่มไหนก็หยิบไปนะหยิบได้คนละเล่มเพราะไม่ได้เอามาเยอะมันมีอยู่ไม่กี่เล่มเองแล้วก็เป็นที่ระลึกแต่คนไม่ได้เล่มไหนนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ แต่มีอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มที่พูดถึงเราเรียกว่าเป็นโบที่แตงโมไปก็เล่มนี้นะเป็นเล่มเรียก Book of Joy เพราะว่า น่าสนใจนะบางช่วงเวลาเนี่ยเราต้องการคนข้างๆเราแต่คนไม่อยู่ข้างๆเรานะครับแต่ว่าในเวลานั้นมีผู้อยู่ข้างโม นะครับก็คือพระเจ้า ผมดีใจนะ ตีสองนะครับอาจจะไม่สามารถหาเจอใครได้ผู้ช่วยเหลือเรานะแต่ว่าจะเป็นตีสองหรือตีสองคือตีสามโมมีที่พึ่งเสมอคือพระเจ้า โมกล่าวบอกว่างี้โมเชื่อว่าพระเจ้าวางแผนชีวิตของโมไว้อย่างดี เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครๆหลายคนไปอยู่กับพระเจ้าแล้วและเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกที่นั่น ผมเป็นคนทำพิธีศพให้คุณพ่อของโม ที่โรงพยาบาลโมไปที่นั่นคุณแม่เขาไปเราได้วางดอกไม้ไว้ในโลงศพที่คุณพ่อเขามีกายที่รอเอาไว้ไปฌาปนกิจ โมอยู่ในภาพนั้นกับแม่ของเขาอยู่ที่นั่นด้วยเรามีหลายคนที่นี่อยู่ที่นั่นด้วยวันนั้น แต่ต่อมาก็ตัดฉากไปเป็นโมเองนะครับที่เราต้องทำแต่ว่าของโมนั้นเราจำเป็นต้องปิดฝาโลง
จะอนุญาตฉันไหมอะไรอย่างเนี้ยซึ่งพี่เอว่าพี่เอก็รู้สึกทุกคนก็รู้สึกถึงวันนี้นะคะน้องโมอาจจะไม่ได้อยู่กับเรามาเป็น3 ปีแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่ดีที่สุดที่เราเห็นในตัวน้องโมก็คือความกตัญญูกตัญญูต่อพ่อโส กตัญญูต่อแม่ที่ยังอยู่บนโลกใบนี้กตัญญูกับทุกอย่างกตัญญูต่อความรักกตัญญูต่อความจริงใจที่มีต่อเพื่อนสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เรายึดเหนี่ยวแล้วก็เกาะจิตใจเราเอาไปปฏิบัติในชีวิตของเราได้ในทุกวันนี้นะคะแม้กระทั่ง อาจารย์ธงชัยหรือว่าน้องโบหรือว่าทุกคนในโบสถ์นะคะทุกคนก็รักน้องโมเพราะน้องโมคือคนหนึ่งที่เราไปอยู่กับพระเจ้าตอนนี้แล้วก็มานั่งดูเราแล้วก็อวยพรให้เรากับทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะพี่เอว่าทุกคนที่มาด้วยความรักจริงๆบางคนอาจจะติดภารกิจแต่ก็เสียสละมาเพราะว่ารักน้องโมนะคะ อยากฟังเสียงพี่ออสพี่เซ้งหน่อยไหมคะนะคะนะ
ก็เหมือนทุกคนในวันนี้รู้สึกอบอุ่นจริงๆมันเป็นครอบครัวที่ไม่เคยลืมกันเลยต่อให้ใครจะติดอะไรแค่ไหนก็มารวมตัวกันตรงนี้ทุกครั้ง ที่เราจะสามารถมาแสดงความรักรำลึกถึงแต่น้องแตงโมวันนี้ที่คิดว่าโม ต้องเห็นแล้วก็อยู่แถวนี้กับพวกเราสัมผัสได้จริงๆครับ
ครับก็ ขึ้นเครื่องก็รีบมาเลยนะครับก็มันเป็นไฟที่เช้าที่สุดก็ไม่ลืมที่จะมาหาโมนะครับเวลามัน ผ่านมารวดเร็วมาก3 ปีแต่มัน เป็น3 ปีที่พวกเราก็คงจะมีความรู้สึกเดียวกันนะครับว่า เราก็ยังรักอยู่นะครับ พอเวลามันผ่านนานไปนานไปมันยิ่งทำให้ใจเราหายมากขึ้นมากขึ้น ได้แต่กั้นใจนะครับแล้วก็ ไม่รู้สิครับพอเวลามาแล้วก็เห็นพี่เอ เห็นทุกคน
เขาจะเป็นคนชอบคิดว่าคนไม่รักเขาเสมอหรือแบบเขา ใช่เขาชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักเขาอะไรเงี้ย และก่อนเขาจากไปแค่แบบแป๊บเดียวเองอะเขาเพิ่งส่ง message มาหาไอ้ว่า มึงอย่าทิ้งกูนะ และตอนนั้นอะ เราไม่ได้ เราก็บอกพี่กูไม่ทิ้งมึงหรอกคือมันเหมือน message แบบคุยกันว่าแบบไม่ได้คุยกันนานอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าแบบมึงอย่าทิ้งกูนะแล้วบอกพี่กูไม่ทิ้งมึงหรอกอะไรเงี้ยแบบ ในก็เลยคิดนะว่าแบบในใจมันคงคิดว่าแบบเพื่อนชอบทิ้งมันหรือแบบเพื่อนไม่รักมันอะไรเงี้ยจะบอกว่าแบบทุกคนอะ คิดและรักมันเหมือนเดิมเสมออะไรเงี้ย มันเองต่างหากที่เป็นคนชอบคิดเองอะไรเองและ เอาตัวออกห่างจากเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ ให้ทุกคนรักแล้วก็ คิดถึงค่ะ คิดถึงแล้วก็แบบ อยาก ทุกครั้งที่อยู่กับเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคนตลกเป็นคนแบบสนุกอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนแบบ มีแต่คนรักเขาอะจริงๆไอ้ว่า หาคนที่คิดไลกับเขาได้ยากมากเพราะว่าชีวิตเขาแบบ เขาเป็นคนที่มีแต่ความหวังดีให้กับเพื่อนแล้วก็ใครอยู่ด้วยทุกคนก็จะแบบสนุกอะไรเงี้ยแล้วแบบเพิ่งไม่ผ่านมาไม่นานเองอะพี่มดดำเพิ่ง คุยกับไอ้แล้วก็บอกว่าอีไอเนี่ย มันเพิ่งบอกเองนะว่าแบบมันคิดถึงมึงอะไรก่อนที่มันตายอะไรเงี้ยคือเหมือนมันคงนึกถึงเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบนึกถึงมันก็เลย message มาหาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมึงอย่าทิ้งกูนะอย่าลืมกูนะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเราก็เหมือนแบบ เข้าใจละว่าแบบ message ที่อยู่ดีแบบ ส่งมาอะไรเงี้ยว่าอย่าทิ้งนะอย่าลืมนะอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้มีแบบไม่มีเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ส่ง
คุยกันตลอดนะฮะก็ แล้วก็จะมีครั้งหนึ่งที่พี่โมเคยบอกก็คุยกันเขาก็จะบอกว่า แข กูอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ ที่แบบว่า อาจจะเท็กซ์มาหรือว่าวิ่งเข้ามาก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งที่กูเห็นมึงเติบโตในวงการบันเทิงเนี่ยกูดีใจกับมึงด้วยเสมอ แล้วก็ตัวกูเองเนี่ยจะดูมึงเติบโตไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วกระทั่ง สำหรับแขความรู้สึกก็คือพี่โมเหมือนพี่สาว และเขาได้ทำหน้าที่พี่สาวแบบสมบูรณ์แบบที่สุดแม้กระทั่งก่อนเขาจากไปสิ่งหนึ่งที่แขได้จากพี่โมก็คือวันที่พี่โมรับปริญญาและเขียนมาบอกว่ามานะ ที่ม.รังสิต นั่นแหละฮะและเราไม่ได้ไป แล้วหลังจากนั้นแขก็ไม่ได้เจอพี่โมอีกเลยจนถึง3 ปีวันนี้เพราะฉะนั้นพี่สาวคนนี้ให้บทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตในเรื่องของการที่
คนก็ได้มาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะคะพี่เอว่ามีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่พี่โมอยากฟังมากและไม่เคยได้ฟังมาก่อนแม้กระทั่งพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกหรือเปล่านะคะพี่เอขอเชิญพี่เบิร์ดสักนิดนึงนะคะอย่างน้อยก็ฟัง
อ๋อ ผมไม่มีอะไรจะบอกก็แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเขาตลอดเวลา แล้วก็ยังรักเขาอยู่แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
โมไม่เล่าเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีแล้ว ก็ เชื่อว่าในที่นี้นะคะพี่น้องทุกคนก็ยังคงเป็นพี่น้องที่ โมก็พาเรามาเจอกันนะเนาะ ก็ขอให้ความรักของโมที่จะผูกพันพวกเราด้วยนะคะมีอะไรก็ช่วยเหลือโบมีอะไรที่ช่วยได้ก็ติดต่อหาโบได้ทุกคนเหมือนกันนะคะก็วันนี้ไม่อยากให้จากไปด้วยน้ำตาแบบนี้เลย
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันน้องโมค่ะ
จริงนะคะยังไงเดี๋ยวพูดคุยตามอัธยาศัยกันนะคะแล้วก็ มีรอยยิ้มแล้วกัน
ค่ะ
ก็ถ้าโมมาก็โบว่าโมก็ต้องแอบยิ้มอะ
เห็นอยู่
นะคะโบเชื่อว่าเขาถ้าเขาอยู่เขาจะยิ้มอยู่แล้วว่าทุกคนมาเจอ
นางมา
ได้
น้องโมน่าจะมาเป็นสายลมหรือว่าสายฝนอย่างเงี้ยค่ะพี่โบค่ะ
ใช่ให้เราระลึกถึงเขาในแบบนั้นนะคะเขายังอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละนะคะ
เพราะเขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาต้องมาเป็นลมเป็นฝน
ใช่นะคะก็ เดี๋ยวอาจารย์ธงชัยเขาจะแจกหนังสือนะ